อู้มัมเบอรี่ที่บ้านเรา อันนี้เข้มแล้วเราก็เก็บไปทานนะคะ เยอะมากเลย อันนี้ก็จะเป็นส่วนเล็กๆของที่บ้าน คุณแม่คุณแม่ เดี๋ยวคุณแม่บอกฉันแต่งตัวไม่สวยเธออย่ามาถ่ายฉัน นี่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 
ต้นนั้นต้นไม้มันเยอะมองไม่ค่อยเห็น
อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็เริ่มฉ่ำทานได้แล้วแต่ออกออกจะเปรี้ยว อันนี้น่าจะ
อันนั้นมัมใช่ไหมอันนี้แบล็คเบอร์รี่ออกดอก
หวานหน่อย อันนี้คุณแม่บอกแบล็คเบอร์รี่นะคะ แต่ว่ารอออกดอก
ยังต้องรอกำลังงาม
นี่มีดอกไม้ด้วย ดอกไม้สวยใช่ ดอกอะไรนะ บานบุรี บานจริงๆ บานบุรี สวยงาม อันนี้ล้างแล้วนะคะทุกคน อืม อืม อือหือ หวานมาก หวานแบบไม่มีเปรี้ยวเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ มันออกเปรี้ยวหน่อยๆมา ไหนลองชิมลูกที่มันออกมีความแดงนิดๆก่อน อันนี้จะออกแดงหน่อยๆ อืม อือหือ อันนี้คือที่ถูกต้อง ต้องมีความเปรี้ยวนิดๆนะคะ จริงๆสวนคุณแม่มีต้นไม้เยอะมากๆเลย แล้วก็ไม้ดอกด้วย ก็ คุณแม่ชอบปลูกค่ะ ชอบปลูก แต่คนรดน้ำต้นไม้ก็เป็นคนอื่นเนาะ อืม <laughs> อันนี้ก็ดอกอะไรไม่รู้นะคะ แต่อันนี้ก็คืออะไรนะ ทองอุไรใช่ไหม แต่อันนี้ อันนี้ไม่รู้อ่ะ พวกตะแบกตะเบอะไรอย่างนี้ไหม วิจะเป็นคนไม่ค่อยรู้จักดอกไม้อ่ะ แต่ว่าก็คุณแม่มีเยอะอยู่ค่ะ บัวก็มีกุลงกุหลาบอะไรเงี้ย ส่วนตรงนี้ก็บอกคุณแม่ว่าแม่ให้ทำซุ้มอะไรไว้ให้ลูกหน่อย เผื่อแบบเป็นต้นไม้เอาลูกมาถ่ายรูป ก็ขึ้นซุ้มแล้วนะคะ แต่ต้นไม้ยังไม่โต จริงๆคุณแม่ก็เริ่มปลูกให้แล้วแหละ น่าจะเป็นกุหลาบ อืม แต่ว่ามันยังไม่ค่อยโต ถ้าชอบต้นไม้เหมือนกันก็คิดว่าน่าจะชอบสวนเล็กๆของคุณแม่วินะ ยันปลูก ปลูกเก่ง วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย